เวลาพี่น้อง พบกับพระเอกเก่าเฮา สมัยก่อนๆ พุ้นละ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ๋ย ฟ้าฮ้องตึง ข้ามเขาครึ่งลงเชียงใหม่ พี่บุญกองนี่น้อ ยกสลากบัดใด ถืกแต่สาวแม่ฮ้าง ไว้บุญสร้าง จั่งแม่นหลายละเด้น้อ โอ้ย โอ้ย ไทยลำลำ ผู้งามเอ๋ย มาบัดนี้มาแล้วเด้อครับ ท่านหนุ่มจากแดนภูพาน มาเอาแนวไปไว้แน่ มาเอาแพไปต่อฝ้าย มาเอาด้ายไปต่อไหม ผมบุญกองนี่มาขอรับใช้ บ่ได้ห่างลาหนี ขอไมตรีแฟนๆ อยู่ทั่วแดนที่เคยย่อง ผมบุญกองหัวใจเต้นเหลียวเห็นแฟนมาถามข่าว ว่าผมยังเป็นบ่าวหรือว่ามีคู่ซ้อนมานอนเหลียวมห่วมเตียง แฟนจ้าแฟน ขอประกาศเด้อเปรียงเปรียงว่าผมบ่มีแฟน บ่มีไผหวงแหน ยาวแขนไปนอนมุง จากที่สูงลงมาใต้ผมหวังใจมาดังโด่งหนทางไกลแก้วทรง ยังมาเว้าต่อหมู่แฟน ด้วยหัวใจอันแฝงแน่นคิดถึงแฟนทุกเช้าค่ำ ขอฝากส่งเสียงลำคารวะพี่น้อง มาลำลองส่งกระจาย มาเห็นแฟนน้องอายปานน้ำทิพย์ชโลมใจ สุดฤทัยอารมณ์ ความคืนคมโอยเลยหายเกลี้ยง ขอฝากเสียงลำลองเป็นทางน้องบรรเลงกล่อม ให้แฟนหากแฟนหอม คือกะยอมตูนเขา ศรัทธาเจ้า ให้คอยฟังวางแรงเชียร์ โอ้ย โอ้ย สู่เพิ่นบ่คองสิได้ สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง ข้าพเจ้าคือเสียงสงกา พ่อแม่กะล้มเสียหายตายเสียจากไปเบิดแล้ว เหลือแต่กับผมคนเดียว ใหญ่ก้าวหน้าบานขึ้นมาแล้ว ก็มีแฟนอยู่ผู้หนึ่ง คือสาวสำเภา ซึ่งเป็นลูกเขยเศรษฐี พ่อแม่เพิ่นก็บ่มักดอก ใครตั้งแต่แม่เฒ่านั่นละ เอาอกเอาใจอยู่ มื้ออื่นว่าสิไปหาสาวสำเภา เพิ่นสิไปเลี้ยงควายถ่าอยู่หั่น จำเป็นผมต้องไปซะก่อน มาบัดนี้หันมาฟังเด้อ เอาท่อนลำนำก่อนอาจารย์แต่ง ผมบุญกองเป็นคนแซง เสริมทำนองออกเพิ่มมาลำลองลองสนาม เว้าพื้นดวงเด้อแม่ป้าจากกันไม่พอไขแปร อดพอแลแน่เด้อครับ ฟังว่าไปเอ้ย ให้แฟนฮู้ ยามดวงชูดวงคำเป็นหมอลำมีเงินจ่าย ยามดวงตกดวงหายกะทำนารับจ้าง จนค้างบำแก่ชรา ดวงดีมีลำฟ้า ยามดวงลาได้พาจุก เลยสนุกนอนเฮือน จ่ายกินดอกเงินใช้ มีกำไรทางการค้าการทำนากับฝนส่ง ดวงไปนอกมีเงินปอง ยามดวงลงเมียอยู่บ้านปัดมีชู้คบผู้ชาย เว้าไปหลายปันแห้งหาย มันเป็นตาได้ฝนเศร้าตก ฮอดเดือนหกบ่ลินลง ได้ส่งปอยห้อยพื้น ยามกลางคืนพัดจาเว้านำเมียอยู่อ้อยอิน ตกถึงปีดวงวินฝนบ่ลินหลังย้อย คอยลาบ้านไปเสี่ยงดวง เว้าไปหลายปันแห้งกวาง ยามดวงนำบ่มีจบ คงประสบละนอแฟน เข้าแลนการทุกวันนี้ คันดวงมีเด้อดวงอยู่ ผมคงดังฟังกันม่วน ฝากไว้แน่อย่าหัวขวาน มันเป็นจริงเด้อแล้วท่านเอ้ย ฟังหลานเว้า ให้หินตองละเดยาย โอ้ย โอ้ โอ้ย ละนา ไปหาเว้าผู้สาวกันเด้อ บัดเพิ่นสิเลี้ยงควายถ่า สาวสำเภาสิถ่าเหิงแล้ว เอาโลด
ผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้หันมาจาทางกำ สาวสำเภาสิออกเอ่ย เฉลยก่อนต่อเรื่อง นิทานเรื่องต่อไป ผู้ฟังเอ๋ย พบกับสาวสำเภาได้เลยครับ
โอ้ย เบาเอ๋ย เบาสู่เล่น บ่เป็นตาสิได้ห่วมเอ้ย เว้าผู้ใดได้แต่ห่าง พาลาสางเอ้ย แม่นละบ่หลาย สายแน่นละยาน โอ้ย ละนอ ละนอ แล้วมาบัดนี้ละคุณแม่ ในคืนนี้ฟังประวัติแต่เข้าเรื่องเก่าๆ เบาสมอง พี่บุญกองเสียงทอง เพิ่นกันกองเอ้ย ออกมาแล้วเอ้ย และพอท่านใจได้กัดแข้วประพันธ์ละก่อนมาบ่ลาอ่อน โอ้ยน้อแม่แตงสดสดน้อร้อนร้อน เอามาให้ป้อนใส่มือ นับตั้งแต่น้อมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้คือมีเหตุบันดลจิต การดำเนินชีวิตทั้งฝ่ายการเอ่ย โอ้ยลำลองเอ่ย เป็นหมอลำได้ของแซม ติดสแตมป์อันดับหนึ่ง บรรดาแฟนเคยแก่นลึง เป็นลาแรงอยู่เอ้ย ให้ซอยเอเชีย พวกลูกหลาน ให้มีแฟนเอาเอื้อพอใจเสื้อผลงาน ศิลปินท่านใจหวานให้เสื้อผลเอ้ย โอ้ยงานใด ไปลำใจให้คนละยองเป็นแรงใจไปตลอด นั่งจนฮอดมื้อเช้าจนลาลืมเขา เอ้ย แม่นละมาง่าย โอ้ย จนละลืมเขา แม่นละมาง่าย เด้อยายเด้อ โอ้ย ละนอ ละนอ สำบายดีพี่น้องผู้มารอรับฟังอยู่ในขณะนี้ สำเภาเป็นนามของฉัน มื้อนี้น่ะ สำเภาน่ะ ไปลาพ่อกับแม่ สำเภาว่าสิไปหดว่านหดหญ้า บ้า อันเว้ากับอ้ายเสียงสงกาไว้แล้ว หลายเดือนแล้วเนาะแม่ มื้อนี้น่ะว่าจะเอาผ้าเอาแพรน่ะนะไปฝากอ้ายเสียงสงกาเบิ่งก่อนนะ ลามาบาดนี้แม่เอ๋ยแม่ ฟังมาฮอดบ่อนนี้มีบ่เปอร์เซ็นต์สัน แฟนสนใจให้คอยชมเรื่องแสดงเอ้ย ผลงานเยี่ยมเอ้ย เตรียมตัวมาคืนนี้ ผลงานดีออกแบบใหม่ อาจารย์ท่านใจหวานเพิ่นหัวใส เขียนนิทานต่อเรื่องเอ้ย บ่เคืองแค้นละเอ้ย แม่นละจังใดเอ้ย บ่เคืองแค้นเอ้ย แม่นละอย่างใด ใสงามงาม โอ้ย ละนอ ละนอ จังซั่นละแม่เอ๋ย สิได้ไปหดว่านหดหญ้าสิก่อน มื้อนี้มันสวยพอดีแล้ว สำเภาสิเดินทางไปสาก่อน
นิทานที่เฮา
ฟังความเมียเสียพี่น้อง
ฟังความเมียเสียพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ช่องหมอลำสิงห์ ชาแนล ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม